คลิปนี้นะคะอาจารย์จะ สอนให้เด็กๆนะคะลองเข้าไปดูการตรวจสอบจบนะคะเพื่อจะเช็คว่ารายวิชาไหนนะคะของเราเนี่ยนะคะติด F หรือว่ายังเขาเรียกว่าอะไรตกหล่นหรือเรียนไม่ผ่านนะคะตามโครงสร้างหลักสูตรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเด็กๆเข้าล็อกอินนะคะเข้าไปในระบบ REG ยกตัวอย่างของเกวลินนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆล็อกอินเข้ามาก็น่าจะเห็นหน้าตาประมาณนี้คอลัมน์ซ้ายมือเนี่ยนะคะตรงนี้ค่ะ การตรวจสอบจบ นะคะตรวจสอบจบคลิกเข้าไปเลย นะคะ สิ่งที่จะเห็นก็คือว่าจะเห็นว่าหลักสูตรเราเนี่ยต้องเรียนทั้งหมดกี่หลักสูตรกี่หน่วยกิตเลือก แบบที่สอง นะคะ ให้แสดงรายวิชาในหลักสูตรทั้งหมดนะคะคลิกเข้าไปเลย อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นละนะคะว่ามีหมวดวิชากลุ่มวิชาอะไรบ้างที่เราต้องเรียนนะคะ ตอนนี้ประเด็นที่เราจะติด ตรวจสอบเรื่องของการติด F เนี่ยนะคะถ้าใครติด F เนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลย กรณีของพวกหมวดวิชาศึกษาทั่วไปหรือ จี อี เนี่ยจะเห็นว่าอย่างภาษาไทยเองเนี่ยเขาให้เราเรียนแค่ minimum นะคะ minimum แค่สามเครดิตสามเครดิตก็คือหนึ่งรายวิชาเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นวิชาที่เราสามารถเลือกเรียนได้นะคะถ้าเผอิญเราติด F ในตัวแรกสมมุตินะคะที่อาจารย์เลือกให้เรียนภาษาไทยเพื่อการสื่อสารติด F ขึ้นมานะคะแล้วเผอิญว่าเขาไม่เปิดไม่เปิดรายวิชานี้แล้วในเทอมที่เราต้องการจะลงแก้ F เราสามารถที่จะเลือก นะคะภาษาไทยตัวอื่นได้นะคะ ทุกตัวที่เปิดนะคะแต่ต้องเป็นรหัสนี้แล้วก็ชื่อ วิชาอันนี้นะคะในทำนองเดียวกันกับภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยขอให้ผ่านเอ่อ เท่าไหร่คะหก หกตัวนะคะหรือสิบสองเครดิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ list มาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเลือกมาแค่หกตัวนะคะในกรณีที่มันไม่เปิดจริงๆนะคะในรายวิชาที่ในตัวที่เราติด F ไปแล้วเนี่ย ให้เราเลือกตัวอื่นลงได้นะคะเลือกตัวอื่นลงได้ที่มันมีมันมีทริคเล็กๆนะคะอย่างตัวภาษาอังกฤษเองเนี่ยมันก็จะเรียงลำดับจากง่ายไปยากนะคะง่ายไปยากดังนั้นเนี่ย ถ้าใครติด F เนี่ยพยายามลงตัว บนๆอย่ามาลงตัวล่างๆเพราะมันจะเป็นไงคะค่อนข้างยากขึ้นนะคะเห็นไหมคะดูอ่ะสมมุติเราต้องเราติด F ในรายวิชาเมื่อกี้ มีเรื่องของ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจอาจารย์ก็จะ copy ตัวนี้ไปนะคะเอาเป็นรหัสละกันเนาะ copy นะคะเก็บไว้แล้วก็เข้าไปที่ ค้นหารายวิชาได้ที่สำคัญคือตรงนี้นะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ปีการศึกษา สองห้าหกสอง และก็เป็นภาคการเรียนที่ สอง นะคะ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เนี่ยไม่ได้มีให้เลือกแต่จะเป็นลักษณะของการระบุกลุ่มกลุ่มเรียนนะคะ เช่นถ้าเป็น สองจุดหนึ่ง มันผ่านมาแล้วของเทอมที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มเรียน A นะคะ ก็คือเพื่อนๆบล็อก A เรียนไปนะคะ ส่วน สองจุดสอง ที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มเรียน B นะคะ เพราะเราเป็นนักศึกษากลุ่มเรียน B นะคะ กลุ่ม B นั่นเองนะคะ อ่าสถานค้นหาได้เลยนะคะอ่ะไม่พบรายวิชาที่ตรงกับเงื่อนไขการค้นหาเนี่ย แสดงว่าในรายวิชานี้เนี่ยเป็นไงคะ เขาไม่ได้เปิด ทีนี้ถ้าอยากรู้รวมๆเลยว่าภาษาอังกฤษ นะคะ ในเทอมนี้เนี่ยเปิดรายวิชาอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอาจจะลอง search โดยใช้ อี เอ็น หกสิบ อ่ะ คลิกนะคะ พิมพ์นะคะ ดอกจันเข้าไปนะคะ อี เอ็น หกสิบ ดอกจันตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นมาหมดเลย นะคะ ตัวอย่างสมมุติมีคนติด F ใน ตัวภาษาอังกฤษในชีวิตจริงนะคะ อี เอ็น หกศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะคะ ปรากฏว่าเขามีจะเห็นว่าเขาจะมี ขึ้นมาเพียบเลย ให้ลองดู section ที่ ยังเหลือที่ว่างอยู่ นะคะ ยังเหลือที่ว่างอยู่ตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์ แปลว่าเขาเต็มแล้วนะคะ ตรงนี้เหลือที่ว่างอีกสามที่อย่างเงี้ยนะคะ เช็ค section นะคะ เช็ครหัส เช็คชื่อวิชา แล้วก็เวลาตรงนี้ค่ะ ว่าเราสามารถเรียนได้ไหม ชนกับตารางหลักเราหรือเปล่า ถ้าชนต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ ค่อยรอลงเทอมถัดไป เนี่ย ถ้าตรงนี้ไม่ชนปุ๊บนะคะ ก็คือเลือกลงเวลาที่เราระบุในการเพิ่มเพิ่มรายวิชาเนี่ย ระบุชื่อนะคะ แล้วก็ระบุกลุ่มเรียน กลุ่มเรียนที่ว่าคือตรงนี้ นะคะ ถ้าเป็นพวกหมวดวิชา F B บังคับนะคะ บี เอ หรือ F B เนี่ยนะคะ ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้นะคะ แปลว่าเขาบังคับให้เราเรียนทุกตัว ไหนไม่ผ่านเนี่ย ติด F ขึ้นมาก็ต้องแก้ตัวนั้น อย่างที่ถ้าใครลงแล้วเนี่ย เวลาทำเรื่องมาเพิ่มรายวิชาน่าจะต้องผ่านมาที่อาจารย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องประสานงานกับอาจารย์ผู้สอนให้ เพราะว่าเทอมนี้เป็นการเป็นการเรียนแบบออนไลน์ ถ้าถ้านักศึกษาลงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเอาข้อมูลว่า อาจารย์เขาสอนผ่านช่องทางอันไหนนะคะ ถ้าเขามีกลุ่มเนี่ย ก็อาจจะต้องขออนุญาตเข้ากลุ่มเขา แล้วก็แจ้งอาจารย์ผู้สอนเขาอีกนิดนึงนะคะ ว่าว่าเราเป็นนักศึกษาที่มาลงเรียนเพื่อที่จะแก้ F นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เบื้องต้นนะคะ หวังว่าคงจะช่วยช่วยได้นะคะ